โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไร ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน อยากเย็นหรือว่าวกวนคนคนคน คนคนคน คนคนคน นี่ดานี่นานี่นา
ครบแล้วละสัมภาระ
นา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  คนคน คน
อยู่นี่นะแล้ว
ตัด นั่งเดียวเดียวยังมัน
มาถึงสกายก็มาให้การ
ตัดผมสุดนี่น้องเป็นอยู่ลาว
ต้อนรับเรานะครับ
ฮะ อยู่ลาว ยังอีก
นี่
ไม่ก็คือจบจริง เก๊กหน่อยเลยเก๊กเรายืนแบบเก๊ก เก๊กหน่อย
ไม่อายุหายืนไว้กิ๊ก
โอ้เล็ก
เก๊ก เก๊ก
ต่อหักเอา
อะไรมึงมึงเอากับกูทุกอย่างมึงเอาเสื้อกูนี่ กูไม่มีอะไรจะใส่แน่เลยกู กูจะแก้ผ้าแล้วนี่มันเอากูอย่างเดียวนี่ เนาะอะไรล่ะ
มันเป็นอาคารที่พักนะครับ สำหรับให้แขกที่มาเยือน นะครับ ที่เห็นคือคลองฮาลานะครับเป็นต้นน้ำของแม่น้ำ ปัตตานีนะครับนี่คือต้นแหล่งกำเนิดแม่น้ำปัตตานีครับ
ไปออกตอนนั้นจะไปออกมามันสิบโมง
สวยนะพี่เนี่ยผมจะซื้อเหมือนกันในรุ่นนี้
ใช่ครับ
นาฬิการุ่นนี้
อ๋อดีดีใช้ทำงานดีครับทน สองสามปีแล้วนี่สามปีอันนี้เป็นตช ไม่ใช่ตชดนะครับนี่เป็นซาไกนะครับแต่ว่า พวกตำรวจชายแดน ในที่ฐานนี้ก็ได้มอบเสื้อมอบอะไรให้พวกเขานะครับ
ไปสอบเป็นไงบ้าง
รักรักจะลองไอ้นี่กินเรา
เดี๋ยวเลยไม่รู้มันต้องเรื่องนะ
ไม่รู้อย่างเรื่องมันกินไม่ได้จริงก็
ไปครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่าซาไกจะไปทำอะไรครับ
ซาไกไปทำอะไรครับ
ไก่ไก่อู้กวางกันเลย
ให้ให้ให้ตังให้ตังนะ นี่ให้ตัง
ไก่ไก่ก็กวางไงแล้วนะเดี๋ยวไปเยอะวะ
วะ
เออ
รู้จัก
ไหมเราอะ
นาเล็กจะตัดผมทรงนี้ไหม
ไม่ตัดผมยังไม่แข็งเท่าไหร่
เหมือนกันทุกคนเลย
เดี๋ยวจะไว้ยาวละผม
ข้างหน้านี่ไว้เสียบลูกดอก
ไม่นับ
ไม่นับไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไรอายุเท่าไหร่ไม่รู้
ผมอยู่ในป่าเนี่ยมาไม่เป็นอายุ เกิดนานแล้วยังไม่ได้
มีมีน้อง
ยามาสบายตัว
ทักษิณมะม่วง
มีมีหลายคนไหมถ้าไปที่ทับไปเจอ
ก็น่าจะสามสิบ สิบแปด สิบสอง ทำให้เลยทำอายุให้
มันนับเป็นนั่นเลย
เดิน ดีกว่านั่งถูไม้ไผ่นะเอ้า
นี่มาจากแอฟริกานะ
ดีกว่านั่งถูไม้ไผ่นี่ง่ายเดียว
ส่งโรนัลโดด้วยโรนัลโดได้ มาจากนี่นะมั้งไปตัด
คนนี้นี่สูงนะ
ถ้ามันไม่ติดนะมาจุดใกล้ๆหัวนะ
มะม่วงนี่มันเคยเห็นไหม อันนี้มันเคยเห็นไหมนี่มันอยู่ในน้ำนี่
นี่วันนี้
เคยเห็นไหม
เหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่นั่งฮอไม่เปิดไม่ปิดประตูเอ้ยปิดประตู ปกตินั่งเปิดประตูตลอด
ตชดแกล้งซาไก่ครับ
มีหางด้วย
เอ้ยไม้อะไรวะนั่น
นะครับ
อะไรเกาะหลังมือ
นั่นนั่นได้มีดใส่ไปได้ไหม เอ้ยเมื่อไหร่จะลงมาอีกอ่ะ
น่ะกี่วันลงแล้วน่ะ เดือนหนึ่ง เดือนสิ้นเดือน
กลับเลยกลับเลย
มันส่งเราหน้ามาก่อน
เร็วมาอ่ะอ่ะ
ส่งหน่วยกล้าตายมา
เอามาอ่ะอ่ะเร็วมาเอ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 า เอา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 
เร็ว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 กินเร็วกินเร็ว
เอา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 
กินตัวเดียวเลย
อ่ะเอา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 
ได้กิน
เอวอ่ะอ่ะเอว เอาตัวจริงเลยหนูตัวจริงเสียจริงเลย
ได้มากข้างบน ข้างบนไม่ตก
มาพูดกันทันขัดทำลงปึ้งเลย เนี่ยตัวใครตัวมันแล้วทีนี้
จะเดินเวียนอยู่อีก